มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเปิดฉากตะลุมบอนกันในร้านอาหารอีสานชื่อดังปาขวดเบียร์กันนะฮะแล้วก็เนี่ยทำให้ร้านเสียหายเห็นบอกว่าทางร้านเนี่ย เรียกค่าเสียหายฝ่ายละ 50,000 บาทเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อน โดยเหตุการณ์นี้นะครับก็มีลูกค้าที่อยู่ในร้านเนี่ยถ่ายคลิปการทะเลาะกันระหว่างกลุ่มนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเป็นชาวเกาหลีด้วยกันเองนะฮะ โดยในคลิปเนี่ยถึงขั้นเนี่ยปาแก้วใส่หน้ากันกระโดดต่อยกันยับเลยนะครับไม่แคร์ไม่สนลูกค้าคนอื่นที่อยู่ภายในร้านเหตุเกิดประมาณ 3:30 ของวันที่ 11 กรกฎาคมภายในร้านจิ้มจุ่มหมูกระทะภายในซอยถนนเพชรตระกูลหมู่ 6 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ แหมก็น่าจะกึ่มๆเมาๆกันแล้วเนี่ย 3:30 เนี่ยนะ ทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้ไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ก่อนจะเชิญทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปยังโรงพักเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นคนเริ่มหาเรื่องก่อน แล้วก็มีเสียงดังเกิดขึ้นก่อนที่หนึ่งในกลุ่มเนี่ยจะลุกขึ้นชกหน้าอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่เฉยก็ลุกขึ้นสู้แล้วก็มีการขว้างปาขวดเบียร์จานชามเก้าอี้กันชุลมุนนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3คนเป็นชาย2หญิง1นะส่วนร้านอาหารเองก็ได้รับความเสียหายข้าวของเนี่ยนะครับ แตกกระจายขาโต๊ะหักจานชามพังเสียหาย ทางร้านเนี่ยบอกว่าเนี่ย ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายรับผิดชอบค่าเสียหายฝ่ายละ 50,000 บาทเพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น นี่นะครับไม่รู้ว่าตกลงกันได้หรือเปล่านะ เขาบอกว่าเนี่ยยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแจ้งความเป็นทางการกับอีกฝ่ายนะฮะลักษณะก็คือทะเลาะวิวาทกันเองนะฮะ ตอนนี้ทางตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำนะครับนี่นะฮะ เกาหลีกับเกาหลีด้วยกันเองเนี่ยนะครับมาซัดกันที่ร้าน
ครับ
จิ้มจุ่มหมูกระทะซะแล้ว
เออทำไมไม่ไปซัดที่บ้านตัวเองนะ
นะ
เออ
ก็คงจะคอมเมนต์กันตรงนี้ก็เลยเอากันตรงนี้เลย
ครับ